ตาม ตามตามตาม เกมนี้มันเคยอยู่ในคอมเองเชื่อปะ
Let's do this.
แต่มันเกมนี้มันเคยอยู่ในคอมแล้วมันก็กลับมาเล่นเป็นในโทรศัพท์
ฮะ
ไป
อ๋อ
ฮีโร่กำลังมาช่วยแล้ว ปากเขาให้คว้างไปหนึ่งที โอ้ ชนะแล้ว
Mission success. Destroy the target. Go, go, go!
เอ็งอยู่เบอร์อะไรวะเบอร์สี่ ไปดิ ไปดิไปดิไปดิไอ้เบอร์สองมันยืนอยู่เฉยๆทำไมวะเนี่ยอ้าวไปไหนไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
เอ็งหายไปไหนอะ ไปดิ
มันหลุด
เดี๋ยวเขาเดินตามเองเขาเดินตามไป เขาเดินไปข้างหน้าก่อน เพื่อความมั่นใจ ไปเอง
Grenade!
เขาเห็นมาแล้วเขาเห็นมาแล้ว
ไหนอ่ะ
โอ้โหย เองเป็นไงไหวไหม อ้าวตายแล้วเหรอ เฮ้ยทีมเรายังเก่งอยู่ทีมเราเก่ง
อืม
เนี่ยไปหนึ่ง
ต้องวางไอ้เนี่ยเองต้องวาง วางวางสายอ่ะ
วางสายอะไร
Mission success. Destroy the target.
วางยัง
Okay, move out.
มันขึ้นอะไรหน้าจอเขาไม่รู้อ่ะ
ไหนอะ ไม่มีอะไร
มันบอกว่าทำมันชึกอะไรก็ไม่รู้อ่ะแล้วมันก็ ไม่ออกอ่ะ
เนี่ยเองก็เดินได้แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็มันขวางเวลายิงอ่ะ
อ๋อ ได้หนึ่งตัว
ไหนเอ้า
อยู่ตรงฐานเออะเขาฆ่าได้ตัว
อืม
ไปไปไปเอง เอาได้อีกโอ้โหตายเรียบร้อยตายหมดเลย
Mission success.
อืม
ชนะแล้ว
อืม
อะไรวะแป๊บเดียวชนะเลย
อืม
เล่นอีกสักตางแล้วก็ ค่อยไปเล่นเกมอื่นเกมนี้
โอเค
โอเคนี่คือ มันไวจัดอะ
โอเค ก็คือโอเคนั่นแหละ
ดูเดมันไวเกิน มาปุ๊บก็ชนะเลย แต่เขาเปลี่ยนปืนก่อน
ฮะ
เขาจะเปลี่ยนปืน มา
อะไรนะ
มาเองเขาได้ปืนใหม่แล้ว
โอ้ฆ่าใครไม่ได้เลย
นี่
แถมฆ่าใครต่างหาก
เองดูนี่เขาได้ปืนใหม่เป็นอีซอง เห็นไหม
เอง
ฮะ
เองวางวางสายจาก Messenger ก่อนดิ
ทำไมอ่ะ
มันขึ้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่เอา เราไม่ขึ้นอะไรหรอก
โอเคได้แล้ว
เป็นไงได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยบอกแล้ว อ่ะก็จับคู่ดิ นี่เอ็งเห็นปืนเขาเปล่า อีซอง
ไหนวะ
ไม่ทันแล้ว
เออเห็นแล้ว
ปืนใหม่ปืนใหม่
อืม
Go, go, go!
ไปไปไปเอาแบตจะหมดอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย มานี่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 แป๊บนึงแป๊บนึง เออ เร็ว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  เอาเบอร์สองอยู่ไหนวะเฮีย จะไปใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเฮ้ยมัน อยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังตายหนึ่ง
Mission success.
ตายหมด แล้ว
Destroy the target.
เอาวายจังฮู้
Okay, move out.
โอเคโอเค
ไปวางระเบิดเลย
อะไรเขาไม่ได้ตัววางระเบิดสักหน่อย ออกไปไม่กลัวเลยเนาะ โอ้โห โอ้โหทีมเราลุยยิง อุ้ยเอ็งฆ่าได้สองตัวเลยเด้อ
อืม
สุดยอด เอาอีซองไหม
Bomb has been planted.
เนี่ยไปเปลี่ยนปืนดิ เนี่ยเอาอีซองอ่ะ เฮ้ยนี่นี่มันอยู่นี่ เฮ้ยเอ็งฆ่าได้อีกแล้วเนี่ย ฐานบีว่ะเอ็งฐานบีว่ะ ฐานบีอะฐานบีอะไปเลยไปเลย ยังไงเราก็ชนะรอบเนี้ย เฮ้ยอยู่ตรงนี้เปล่า
Mission success.
เย่
Destroy the target.
สองหนึ่ง
เอาเขาเป็นคนวางว่ะ
Go, go, go!
ไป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  อีกสองมายัดหน้าเลยตุ๊บตุ๊บตุ๊บเอ้ย ฐานเอมาเองฐานเอว่ะ มีการยิงกันเกิดขึ้น วิ่งใส่อย่างเดียว เขาเต้นก่อน แอบเต้นกัน เอ๊ะ แดนเซอร์แดนเซอร์
เอา
เป็นไรอ่ะ
ตาย
อืมไม่น่าถาม เองไปฐานไหนไปฐานไหน
เดี๋ยวจะไปฐาน ฐานบีอ่ะ
ฐานบี ว่าแล้ว
เอาระเบิดก่อนดิ
มันอยู่ไหนกันวะเนี่ย ตายจบ
Destroy the target. Let's do this.
Let's go อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โห เขามาฐานเอกันเต็มไปหมดเลยวะเอง
อืม
เฮ้ยตัวว่างตัวปล่อยตัวปล่อยระเบิดไปฐานบีวะ กำลังไปฐานบีด้วย เขากำลังเข้าไปชาร์จกำลังเข้าไปชาร์จ
อยู่ในฐานบี
เออมันอยู่ฐานบีกันหมดเลยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตาย
Bomb has been planted.
แอบเต้นก่อน แอบเต้นก่อน วางฐานบีกันหมดเลยนะ
อืม
มาเฝ้าเลยมาเฝ้าเลยเชื่อดิ
เอ้าเขาตายนี่หว่า
ยังไงชนะ โอ้ยไม่อยู่อยู่ข้างหลัง โอ้โห อะไรวะ
สี่สามสองหนึ่ง
ฐานเลย ไม่ทันเย้ แก้ไม่ทัน
Destroy the target.
มันแก้ไม่ทัน
เดี๋ยวอีกคน
Okay, move out.
ทางหนึ่ง
มันดันมาข้างหลังเฉย
อืม
อุ้ยอุ้ยฐานเอมาเอง มีการยิงเกิดขึ้น นิ่งๆไว้ก่อนแอบแอบไว้ก่อน เอ้า
Mission success.
ตายกันหมดเลย ชนะ